สวัสดีครับ ผมชื่อดีโรเมโอครับ แต่แฟนผมเรียกว่าดีดาดำครับ แฟนผมรวยมากครับ รวยมาก เขาทำงานเที่ยวสีลมนั่นแหละครับ
เขาเป็นเจ้าของบริษัทเหรอ
ไม่เขาเป็นกะหรี่ เขาเป็นกะหรี่
แล้วพ่อเหรอ
พ่ออยู่เมืองไทยนั่นแหละ เขาจะได้อยู่อีกนานมาก
เขาอยู่ไหน
เขาอยู่ที่สน.บางรัก
เป็นตำรวจเหรอ
ไม่ เขาติดคุก เขาติดคุก เฮียตำรวจมาแล้ว